ดังนั้นไอ้จุดที่ผมบอกเนี่ย มันเป็น 10% ของการดูแท้เก๊ ถ้ามีก็ดีงามเข้าใจง่ายไม่มีก็ดูตรงอื่นก็ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะว่าถ้าไม่มีไอ้ตรงนี้ นะแล้วเหรียญไม่เก่านะ งานไม่ได้แกะบล็อกสดความเก่านี่มันจะแท้เป็นไปไม่ได้
อืม
มี ก็พิจารณาง่ายก็เหมือนเหรียญโกเพราะเงินไงบล็อกวอขาดนอขาดนอแตกไง
ใช่
บล็อกวอไม่ขาดนอไม่ขาด
บล็อกเต็ม
บล็อกเต็มก็ดูได้ว่าแท้
อืม
นะครับ ดังนั้นน่ะฟังแล้วค่อยๆวิเคราะห์ กับไม่จำเป็นต้องสงสัยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะเก็ตนะคุณเปิดไลฟ์ผมดูสัก3 รอบอ่ะ จนคุณเข้าใจอ่ะ เหมือนผมอ่ะ ดูหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ้าผมเป็นคนที่ชอบนะผมดูเป็น10 รอบเลย ดูจนว่าความหมายของคำพูดมันพูดว่ายังไง
หวน
ใช่จริงๆอ่ะแหวนเนี่ยเวลาเขา ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เป็นวงแล้วเขาไปต่อข้างใน
ใช่
คือแหวนเนี่ยตอนปั๊มอ่ะ
มีตัวอย่างเอาไหมผมอยู่แล้วตั้งเป็นให้หมุน
มาไปเอามา เดี๋ยวให้โอไปหยิบตัวอย่างมา ค่อยๆดูรู้วิธีการผลิต แล้วคุณจะเข้าใจระหว่างรอตัวอย่างไอ้เจ้าโอ
เมื่อวานพระเมาอย่างมันครับอาจารย์
อย่างมันนะ
เทคนิคการเปรียบเทียบดีมากๆครับอาจารย์โอ๊ต เมื่อวานนี้เห็นการประมูลพระหลักล้านสนุกมากครับ พี่มงคลได้ความรู้เต็มๆซึ่งจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อยากดูเหรียญพ่อคงครับที่สถาปัตยกรรมธนบุรีรุ่น10
โอเค คือจริงๆอ่ะการทำแหวนนะแบงค์ เขาปั๊มอ่ะยังไม่ได้เชื่อมท้องแหวน
ใช่
นะ
จับช้างต้องขึ้นหลังช้างครับ
โอเคพี่นะ เห็นไหมเขาก็ปั๊มมาเป็นแบบนี้แหละ
อืม
เป็นแผ่นเขาก็ตอกได้
ตอกได้
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจึงนะค่อยม้วนทีหลังแล้วบักกี
จะมีแบบกี่ทุกอัน
ดังนั้นไอ้ชื่อที่มันตอกเนี่ยเขาตอกตั้งแต่มันยังเป็นแผ่นมันยังไม่ได้ม้วน
ใช่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
มหาโพธิ์ ลงเรื่องราวกิ่งหลวงพ่ออุตตมะเห็นไหมกิ่งปวเรศ ที่เขาเรียกว่าหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามสังฆะ นะแต่ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านขจรลอยทวนลม
อืม
เมื่อเอ่ยถึงท่านน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก เพราะท่านเป็นพระ เถระกล้าวิชาอาคมเชี่ยวชาญในพุทธเวท ไสยเวท สร้างวัตถุมงคลได้เข้มขัง มีพุทธคุณสูงเยี่ยม ยากที่จะมีผู้ใดเสมอเหมือนในยุคปัจจุบัน เห็นไหมท่านได้รับการยอมรับ เนี่ย มีคนส่งไลน์มา แสดงว่าเป็นงานสำคัญให้ผมเหนื่อยอีกแล้วหรือเปล่า อ๋อเป็นแอดมินรับจองคิว นะ ก็ พอเปิดไลน์มาปุ๊บก็เซฟรูปถ่าย พระที่ชอบ องค์ที่ใช่ ไว้หน่อย อ้าว โอเค นี่แหละครับ ถามว่าหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยผมซื้อทุกองค์ ที่ผมเจอ น้อยมาก ที่จะไม่ได้ซื้อมาแล้วป่ะเพราะเขาตีราคาเกินจริงอ่ะเราก็อาจจะต่อรองแล้วไม่โดนกันแต่ถ้าราคาไม่เกินศรัทธาผม นะ เช่าเก็บตลอดเรามาคุยถึงเหรียญที่แบบว่าเมื่อคืนมาตอนตี 2 กว่า
ผมเพิ่งเห็นอาจารย์เมฆลงข้อมูลจริงพระอุตมะปี30เมื่อ30 ปีก่อนองค์ละ119
199
ฮะ
อิจฉาคนที่เช่าได้ราคานั้นเลยดีพี่ไม่ไปอิจฉาเพราะปานบางนมโคองค์ละ 1,200 ปัจจุบันองค์ละนะ 500,000
อืม
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเราเก็บพระที่เรารู้ว่าท่านเก่งท่านดี นะเก็บยังไงก็เพิ่มคุณค่า คำว่าคุณค่าเนี่ย นะไม่ได้หมายถึงราคาอย่างเดียว หมายถึงความโด่งดังการยอมรับเมื่อเราได้ครอบครองวัตถุมงคลของท่าน ผมมีปู่ทวดนวลวัดตุยงไว้ให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยได้สบายมาก อ่ะคราวนี้เหรียญปู่ดีนี้ดูยังไง
บางคนบอกว่าจะมีเล็บจิกข้างใต้
ผมจะ อันนี้น่าสนใจ
แต่บางอันก็ไม่มีผมก็งงหมด
ใจเย็นๆดิ
นี่ผมก็ถามแทนที่พี่เลย
ไม่ต้องถามเดี๋ยวบอกเอง
เอาเลยโอเคโอเค
นะ นะครับลักษณะของเหรียญ นะที่เป็นรอยร้าวๆลานๆแบบนี้ หนึ่งอย่างก่อนเกิดจากอุบัติเหตุตอน รีดแผ่นโลหะ นะซึ่งลักษณะของเหรียญเนี่ย ที่ลานๆแบบนี้
แท้เลย
เป็นอุบัติเหตุทางการผลิต ไม่มีใครไปจงใจทำได้ ก็เป็นหนึ่งข้อในการพิจารณาว่าโอเค ข้อที่สอง เหรียญนี้พลิกด้านหลังมา ขอบปิ้นขึ้น จากการเป็นเหรียญอัดกระบอกถ้าห่วงเชื่อมเหรียญจะอัดกระบอก ใช่ไหมแอดมินหมอยังไม่หลับใช่ไหมลูก จัดมาก่อน เห็นไหมพอมีขอบ ปิ้น เนี่ยจากการอัดกระบอกก็ ทำให้เข้าใจง่าย และคราวนี้ ในเหรียญปูดีเนี่ย นะครับเขามีอุบัติเหตุอย่างหนึ่ง
อืม
น่าจะเป็นอุบัติเหตุจากในปลอกบังคับ นะครับ เป็นอุบัติเหตุ นะจากปลอกบังคับ พิมพ์ นี่ เนี่ย ปั๊มกระบอกเห็นไหมต้องมีปอก กลมๆเห็นป่ะ ก็จะมีเนี่ยปอกลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งตัวปั๊มก็จะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับปอกตรงเนี้ย ข้างในบิน
อืม
ตรงด้านในเนี่ยปั๊มปลายบางทีกระบอกมันแตก
อืม
เนี่ยถูกอัดบางทีอันเนี้ยชำรุดได้ ในเหรียญแรกๆยังไม่ชำรุด
อืม
นะครับแต่พอเหรียญหลังๆมันชำรุด เขาก็จะบอกว่าเหรียญเนี้ย ให้พลิกลงไปเนี่ย โอไปหา มีไหมมีปอกอะไรไหม
อ่ะ
กลมๆวงแหวนอะไรก็มา ยางวงก็ได้หาไม่ได้เอายางวงมาเนี่ยยางดำๆเนี่ยมา นี่อย่างเงี้ยสมมุติว่าเนี่ยเป็นปอก คุณดูนะเห็นป่ะเขาก็มีบล็อกล่าง แล้วก็เลื่อยแผ่นเนี่ยใส่ลงไป ได้แล้วลูกไม่ต้องหาแล้ว
ตีจะใหญ่ไง
ไม่ต้องไม่เป็นไร แล้วก็มีบล็อกบนเนี่ย เห็นป่ะกระแทกลงไป คราวนี้แผ่นเนี่ย พอเวลามันโดนกระแทกเนี่ยมันขยายออกใช่ป่ะ พอขยายออกเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันก็ปิ้นขึ้นแบบนี้ แล้วบล็อกเนี่ย นะ มันมีการชำรุด พอมีการชำรุดเวลาปั๊มเนี่ยเนื้อมันจะล้นออกไป เป็นขั้นบันได เขาเรียกว่า รอยเล็บจิก รอยเล็บจิก เนี่ย คุณสังเกตไหมโอหาเจอหารอยเล็บจิกเจอไหม
บางทีหาไม่เจอ
ไม่เจอ
ถ้าเหรียญแท้ถ้าหาไม่เจอ
คือก็บอกแล้วไงว่าเหรียญแรกๆมันไม่เป็น
เหรอ
เพราะบล็อกมันยังไม่แตกฟังดิเวลาพูดอะฟัง
เออ นี่เขาบอกว่าจุดตายมัน
เอาฟังดิ
รู้แล้วนะบอกว่าเขาเหรียญหาไม่เจอ
ก็ฟังสิลูก
ครับรู้แล้วครับ
ไอเหรียญแรกๆไม่เจอก็ดูตรงอื่น แต่ไอเหรียญท้ายๆที่บล็อกมันแตกมันก็เหมือน เหรียญ พ่อ โคงมันกระพองบล็อกแตกไม่แตกอ่ะ
บางทีอยู่บน
เหรียญโกเงี้ยบล็อกหนอขาดหนอไม่ขาดอ่ะ
เออ
จะฟังให้จบไหม
ฟังครับ
งั้นก็อยู่เฉยๆก่อน
ครับผมครับผม
นะซึ่ง นะ ไอ้รอยที่มันชำรุดมันอยู่ตรงนี้
ตรงข้างล่างอ่ะ
ถ้าเวลาคุณกระแทกอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ มีกี่เหรียญของเราไปหยิบมาสิ ไม่น่าไปฟังเพลงมาเลยกู
มาเลย
กุหลาบละเด้อพอแล้วพอทีมันก็จะฝังอยู่ในหัวไง
ใช่ ฟังก่อนอาบน้ำแน่เลย
ฟังก็นั่งรถกลับมาเนี่ย
อ๋อ เกิดจากร่องรอยในบล็อกหรือเกิดจากรอยเลื่อยเหรียญที่โดนอัดกระบอก
ไม่ลงไม่เรื่อยหรอก ไอกระบอกเนี้ยมันแตกข้างล่าง
กระบอกแตก เกิดจากแรงอัด
เหรียญสภาพใช้จะไม่มีหรอกโอ้
ก็ใช้สมองก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นเหรียญสภาพดีสภาพใช้มันก็ถูก
รอบดีก็จะเลี่ยมหมดแล้วรู้จะเก็บไว้สภาพอย่างเงี้ย
แขวนจนหมด
สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านเลยนะ
เหรียญ
แบบนี้เรียกว่าเห็นภาพช่องนี้คุณภาพ 100% ชัดเจนมากๆครับที่คุณพ่อทูลหัว
อ่ะโอเค
งานกำแพงแสนเจอกันครับอาจารย์
โอเคอ่ะอันนี้มีละเห็นปะ
อืม
เหรียญเนี้ยคุณจะเห็นร่องนี่ไหม
อืม
เหรียญเนี้ยเหรียญหลวงปู่ดีเนี่ยเป็นเหรียญที่กระบอกเรามีปัญหา
อ๋อ
เห็นไหม
ชำรุด
ถ้ามีร่องแบบเนี้ย
อืม
ให้เข้าใจว่า อันนี้เป็นจุดดู
กระบอกชำรุด อืม
การชำรุดจาก นี่ บอกนี้ถามว่าทำไมชำรุดตรงนี้
อืม
เพราะเวลาปั๊มเหรียญเขาจะคว่ำ
อ่า
เห็นป่ะ เนี่ยถ้าด้านหลังเหรียญนะจะอยู่ที่5
อืม
นาฬิกา
อืม
คราวนี้เหรียญนี้มีไหม ไม่มี
อ่า
แต่มันไปอยู่ตรงนี้
หัวข้างบน
เขากลับบล็อกไง
หมุนดิ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือเขาไม่ได้โฟกัสว่าจะหน้าหลังยังไง
คืออย่างนี้กระบอกเนี่ย
อืม
เอาเมจิมาดิ
ไม่ติอ่ะ
เอาร้องให้จบไปเลยกุหลาบละเด้อพอแล้วพอที่
จะได้จบ
นะ
จะได้จบ
แล้วจบไป
ใครมาเปิดให้ฟังครับผม
ได้จบไป
จะได้จบจบไป มันจะปวด
ไอ้บอกอันเนี้ยมันเป็นรอยชำรุดอยู่ตรงนี้
อืม
คุณดูนะ คราวนี้ พอเวลาปั๊มไป
อืม
ปังถูกป่ะ
อืม
ก็เหรียญอ่ะมันจะแน่นอยู่ในกระบอกใช่ไหม เขาก็ต้องหยิบกระบอกออกมาใช่ป่ะ
ใช่
คราวนี้พอเวลาสวมกลับอ่ะ เห็นป่ะ
อืม
กลับด้านสิคราวนี้
ไม่มองรีบนะปุ๊บ
อ๋อ อืม เป็นอุบัติเหตุ
เห็นไหม
เอาล่างขึ้นบน
พอเวลากลับด้านปัง เห็นป่ะมันก็ดีดไปอยู่ด้านบนไง
อืม
จากนั้นคือจะบนหรือจะล่าง
เหมือนกัน
แต่อยู่จุดเดิมใช่ไหมจุดเดียวกันทุกเหรียญ
จะบนหรือจะล่าง ก็ได้มันมีได้ คุณเข้าใจไหม
อืม
เนี่ยก็คือบางเหรียญ นี่เห็นไหม เหรียญนี้อยู่ล่าง นะเหรียญนี้อยู่บน ร่องรอยเดียวกัน
อืม
นะครับ ดังนั้นต่อให้เหรียญเนี้ย ซื้อในที่สลัวสลัวสลึมสลือ
อืม
แต่ถ้าคุณมีทิก แบบเนี้ย คุณก็ ไม่ต้องกลัว นะจะมารูปแบบไหนก็ได้หมดแล้วเหรียญปูดีอ่ะคุณดูนะผมซื้อทุกสภาพ คุณเห็นไหมคำว่าศรัทธาเนี่ยเราซื้อทุกสภาพแต่เราไม่ได้ขายแต่เรารู้ว่านี่คือเหรียญปู่ดี2463อาจารย์ปู่จันเหรียญทันตัวเหรียญรุ่นแรก
ใช่ จริงๆต้องหลักล้านครับเหรียญนี้
มีความสุขที่ได้รู้ว่าเราครอบครองของที่มีค่าเห็นปุ๊บเนี่ยเราคำนวณราคาตัวเองได้เลยว่าโอ้ถ้าแบบนี้10,000 กว่าบาทก็ต้องซื้อละแบบนี้20,000 กว่าก็ต้องซื้อละเอาสภาพแบบนี้30,000 กว่าก็ต้องซื้อละเราคำนวณได้ นะเพราะเวลา นะ ใครมาบ้านเราเราหยิบให้ดูเนี่ยโอ้โหพี่ ทำไมพี่มีเยอะจังอ่ะทำไมพี่เก็บเยอะเห็นปะเราก็จะมี เขาเรียกอะไรคนให้ความสำคัญเท่ นะเป็นอีกหนึ่งทริค นะผมคิดว่าก็น่าจะมี ประโยชน์กับเพื่อนๆมีประโยชน์ไหมครับ
บางคนไม่รู้ไม่กล้าจะตังค์ที่ไม่เห็นไม่มีรอยข้างล่าง
นี่ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเหรียญปูดีบ้านยาง
ได้ความรู้เลยครับ สวัสดีพี่นาฏมุ้งกรุณาครับสวัสดีครับพี่
เมื่อเย็นนี้ผมเข้าไปดู เขาอาบน้ำไลฟ์ไอ้นี่เล่งกันมาไลฟ์ไอ้เจ้าแชร์เมืองการ
อืม
เขาก็ไป ไลฟ์เรื่อง แหวน
อืม
ขอกระดาษหน่อยดิ คุณหมอก็รอเห็นคุณหมอก็หมั่นเคี้ยวเลยเรา
พี่ผมคำถามมาเลยนุช
ทำไมถามมาดิ
เกิดจากร่องรอยในบล็อกหรือเกิดจากรอยเลื่อยที่โดนอัดกระบอกครับ
ถ้าลอยเรื่อยล่ะมันไม่อยู่ที่เดียวกันหรอก
อืม
ก็บอกว่าเกิดจากกระบอกนี่เนี่ยร่องรอยในกระบอกนี่ไง คุณเห็นไหมกระบอกมันชำรุดตรงจุดนี้
เหรียญเสมาเพราะกันมีรอยยับอยู่ตรงขอบเหรียญเกิดจากสาเหตุเดียวกันไหม
นะ ไอ้นั่นมันไม่ได้ใช้กระบอกคำ คือผมจะบอกคุณครับว่า อย่าไปดูพระเหมือนตาบอดคำช้าง คุณคุยเรื่องช้างอ่ะ นะ นี่คุณคุยเรื่องช้างอ่ะ นะเห็นไหม นี่คุณคุยเรื่องช้าง นี่คุณคุยเรื่องช้างนะ ไอ้คนตาบอดเนี่ย ไปจับหางช้าง ไอ้คนตาบอดอีกคนหนึ่งไปจับขาช้าง ไอ้คนตาบอดคนหนึ่งเนี่ยไปจับงวงช้าง ไอ้คนตาบอดคนหนึ่งเนี่ยไปจับหูช้าง แล้วก็ถามว่าช้างตัวเป็นยังไง ไอ้คนจับหางบอกช้างเนี่ยตัวเล็กๆเหมือนเชือกเป็นเส้นยาวๆ ไอ้คนจับขาบอกไม่ใช่ ช้างเนี่ย มันเป็นท่อนกลมๆเหมือนต้นกล้วย ไอ้คนจับหูบอกว่ามึงสองคนน่ะมั่วช้างเนี่ยมันตัวแบนๆเหมือนกระดาน ก็มันไปจับตรงไหนมันก็เอาตรงนั้นมาเถียงฉะนั้นการจะเป็นช้างเนี่ย มันต้องเห็นทั้งตัว นะการดูพระก็เช่นกัน ดังนั้นไอ้จุดที่ผมบอกเนี่ย มันเป็น 10% ของการดูแท้เก๊
อืม
ถ้ามีก็ดีงามเข้าใจง่ายไม่มีก็ดูตรงอื่นก็ได้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะว่าถ้าไม่มีไอ้ตรงนี้ นะแล้วเหรียญไม่เก่านะ งานไม่ได้แกะบล็อกสดความเก่านี่มันจะแท้เป็นไปไม่ได้
อืม
มี ก็พิจารณาง่ายก็เหมือนเหรียญโกเพราะเงินไงบล็อกวอขาดนอขาดนอแตกไง
อ่าใช่
บล็อกวอไม่ขาดนอไม่ขาด
บอกเต็มเลย
บล็อกเต็มก็ดูได้ว่าแท้
อืม
นะครับ ดังนั้นน่ะฟังแล้วค่อยๆวิเคราะห์ กับไม่จำเป็นต้องสงสัยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะเก็ตนะคุณเปิดไลฟ์ผมดูสัก3 รอบอ่ะ จนคุณเข้าใจอ่ะ เหมือนผมอ่ะ ดูหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ้าผมเป็นคนที่ชอบนะผมดูเป็น10 รอบเลย ดูจนว่าความหมายของคำพูดมันพูดว่ายังไง
อืม หลายคนหลายคนตอนนี้เอาทฤษฎีของอาจารย์ไปใช้ในการสอน
เป็นทฤษฎีความจริงครับนะ
อ่า
โอเค ดังนั้นน่ะนะอย่างที่ผมจะเมื่อกี้จะทำอะไรลืมไปเลย
อ่า
ว่าจะหยิบกระดาษมา
เรื่องแหวนเปล่า
อ๋อแหวนแม่ไอโอนี่มันฟาร์มจำดีไม่มีมึงนี่ตายเลยนะไอ้หลานละ
อีกแล้วเพลง
คราวเนี้ยแหวนเนี่ย
อืม
เขาก็จะสมมติเขาเขียนเขาตอก นะ แม่เขียนเสมือนเลยตัวตอกก็ต้องเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหม นี่ คราวเนี้ยแหวนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่คราวนี้ เห็นป่ะแหวนนั้นเป็นวงนี้โอ
อืม
เขาก็เถียงกันดิ เฮ้ยมันเป็นวงแบบนี้จะเข้าไปตอกชื่อยังไง
อืมใช่
โอ้โหขอตอกม้วน
ใช่จริงๆอ่ะแหวนเนี่ยเวลาเขา ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เป็นวงแล้วเขาไปตอกข้างใน
ใช่
คือแหวนเนี่ยตอนปั๊มอ่ะ
มีตัวอย่างเอาไหมผมอยู่แล้วตั้งแบบไม่ให้หมุน
เอามาไปเอามา เดี๋ยวให้โอไปหยิบตัวอย่างมา ค่อยๆดูรู้วิธีการผลิต แล้วคุณจะเข้าใจระหว่างรอตัวอย่างไอ้เจ้าโอ
เมื่อวานพระเมาอย่างมันครับอาจารย์
อย่างมันนะ
เทคนิคการเปรียบเทียบดีมากๆครับอาจารย์โอ๊ต เมื่อวานนี้เห็นการประมูลพระหลักล้านสนุกมากครับ พี่มงคลได้ความรู้เต็มๆซึ่งจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อยากดูเหรียญพ่อคงครับที่สถาปัตยกรรมธนบุรีรุ่น10
โอเค คือจริงๆอ่ะการทำแหวนนะแบงค์ เขาปั๊มอ่ะยังไม่ได้เชื่อมท้องแหวน
ใช่
นะ
จับช้างต้องขึ้นหลังช้างครับ
อ่ะโอเคพี่นะฮะ เห็นไหมเขาก็ปั๊มมาเป็นแบบนี้แหละ
อืม
เป็นแผ่นเขาก็ตอกได้
ตอกได้
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจึงนะค่อยม้วนทีหลังแล้วบัดกี
อ่าจะมีแบบกี่ทุกอัน
ดังนั้นไอ้ชื่อที่มันตอกเนี่ยเขาตอกตั้งแต่มันยังเป็นแผ่นมันยังไม่ได้ม้วน
ใช่
นะขี่ช้างจับอะไรครับ
แต่กระแต
จับช้างให้แน่นๆดิ
อ๋อ
มึงขี่ช้างไม่จับช้างให้แน่นมันก็หล่นหรอก นะ นี่เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมอันนี้คือม้วนแล้ว
อ่า
แหวนเนี่ยจะมีรอยบัดกรีตรงท้องแหวนคุณเห็นปะ
อ่าใช่
อย่างเงี้ยถ้าปั๊มมาเนี่ยเห็นปะเนี่ย ยังไม่ได้บัดกรีเป็นแบบนี้
อ่า
เนี่ยเขาก็ตอกชื่อปังแล้วเขาค่อยม้วน
อ่า อืม
โอเคไหม
อืม
คือ ประเด็นคือคุณอยู่ตรงเนี้ยมันมีทุกอย่างให้คุณดูหมดเลย
อ่าใช่ สิ่งที่ไม่เคยรู้จากที่อื่นก็มารู้จากอาจารย์โอ๊ตนี่แหละครับขอบคุณมาก
ครับนะ ต้องบอกว่าผมอะมีไว้ให้หมดเลย บางคนบอกพี่โอ๊ตซื้อไปทำไมเนี่ย ผมบอกผมซื้อไว้ สอนให้คนดู
อืม
พระหัก
อืม
เนี่ยพระไม่เล่นแต่เก่าเนี่ยผมซื้อไว้เต็มเลย
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตอนปั๊มมาเนี่ยถ้าคุณตอกชื่อก็ตอกตอนที่ยังไม่ได้เชื่อมเห็นไหมพอเวลาเสร็จแล้วเขาก็จะมาเชื่อม อ่ะโอเคเก็บไว้โอ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย